การเป็นยังไงอะครับวันนั้น
ครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
เพราะตอนนั้นนะครับ ตอนที่ผมนอนอยู่แล้วก็สุนัขผมอ่ะ หลุดหลุดเลยครับ
ครับ
ดึงจนเชือกขาดแล้วก็
อืม
ออกไปทางชายชายทะเลครับ
ครับ
แล้วก็ผมมันเพิ่งมารู้ตอนที่ว่าแฟนบอกว่าสุนัขหลุดแล้วก็เลยรีบออกไปดู
ครับ
พอออกไปดูแล้วก็ก็หาสุนัขไม่เจอครับ
อืม
ก็เลยมีน้องมีน้องก็มาบอกว่าเห็นมีคนตีสุนัขครับเลยไปตรวจกล้องวงจรปิด
อืม
ครับได้รู้ว่าเขาตีครับ
แล้วก่อนหน้านี้ที่ว่ามีการกินไก่อะไรเรารู้เรื่องมีคนมาบอกยัง
อันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องทีครับ
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเขากินไก่เขาต้องมาบอกผมแต่นี่ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
แล้ว แล้ว หลังจากที่มีการตีหรือเรารู้ว่าคนไหนอะไรยังไงเราได้ไปคุยยังครับ
ยังยังไม่ได้คุยกับเขาเลยครับ
อืมตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้
เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้เจอหน้าเมื่อกี้เลยครับ
อืมแล้วเขาว่าไงบ้างที่เจอหน้ากัน
เขาเขาว่าเหมือนแบบสุนัขเราไปกินไก่เขาอะไรแบบนี้ครับ
ครับครับอืม
แต่ผมมันยังไม่รู้เรื่องเขาว่าเขามาบอกผมแล้วแต่ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม แล้วตอนนี้เรายืนยันว่าเราดำเนินคดีถึงที่สุดไหมครับ
ใช่ครับเอาที่ถึงที่สุดครับ
สุนัขนี้เราเลี้ยงมาชื่ออะไรครับสุนัข
อ่าลักกี้ครับ
เราเลี้ยงมานานแล้วยังครับ
สามสามเดือนกว่าครับ
อืมปกติสุนัขดุไหมครับปกติ
ไม่ไม่ดูครับแล้วก็มีลูกอีกสองตัวด้วยอยู่ที่บ้าน
อืม
ลูกเพิ่งเกิดได้เดือนกว่าๆแล้วก็ตายเลย
อืม ยังไงนะบางวันนั้น
วันนั้นที่เราทุบน้ำมันมาหยิกไก่ตรงนี้นี่
ครับ
หยิกอันนั้นอุ่นที่จำแล้วนะ
คืนนั้นมันกัดไปก่อนที่แรกตัวหนึ่ง
ครับ กี่ตัว
อ่า
กี่ตัวบาง
วันนั้นเราอยู่เห็นไหม
ครับ
อยู่มาว่าเรามาว่า เราไปอุ่นที่ช่วงนั้นเราไปที่บ้านรู้แล้ว
ครับ
มันกลับไปตึงมันเลยบอกก็ไป
ตัวหลักรู
ครับ
กลับไปกินที่บ้านเลยนี่
เลยบ้าง
อืม
แล้วก็ไม่ได้ก็ไม่เชื่อน
ครับ ครับ
พยานลุยแต่ว่าอ้ำไม่มากดวงเป็นพยานโลกมา
ครับ อ่าเสร็จ
นี่เล่นตรงเลยนี่
ครับครับครับ
จึงว่าคนเห็นปีนี้มันกลับไปกินที่บ้านซึ่งกลับตั้งนี้ตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
อะไรอ่ะ
อืมนะ
อันนี้
แล้วก็วันนั้นเรา ตี
ดี
ตีตีเป็นเผื่อตอนนั้น
กุดกุดดอกเลยกุดกุดดอกจวนว่ากุดดอกดีนะคุณดอกเนี่ยซึ่งมาหยิกไก่นี่ตรงนี้หยิกยังยังนู้นว่าหยิกหยิก
ครับ อืม ครับ
โอ้ไม้เต็มเลย
ฮะ
อืมไม่ฝึก ครับ
ไม่ไม่ไม่เพื่อนเราไม่เล่นไงตัว
ครับ ครับ
มันหยิกเราเราหยิกมาได้นู่น
ครับ อืม
กิเลสบ้านมันอยู่อยู่นู้นนู่น
ครับ
กิเลสอ่ะซึ่งมามามันกินหยิกตรงนี้กิเลสวันนั้นนะ
อืม
แต่แรกไอ้เราไปที่บ้านมันเราไม่วางมา
ครับ อืม
นี่เล่นตรงตรงนี้นะพี่
อืม ก็
ทีนี้เราพูดที่อุ้ยเล็กนะ
ครับ
น้องเช้าคนนี้
ครับ
มาว่าไปที่บ้าน พบตัวใจ
ครับ
จากพวกมานะ
ไปบอกว่าเปิดตอนนั้น
มามา
บอกว่าม้าม้ามากินไก่
เดี๋ยวอันมามาแรงอยู่มา
ครับ
ม้าไปกินม้าไปก็ไก่ก็ตาย
ครับ
ถึงอ่ะมันถึงอ่ะน้องเราว่า
เออ เยเยอะดิ
ลำลำลำไม่ดีเลยฮะถึงมันว่ากลับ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 
น่า
แต่แต่มันไปได้เลยนี่มันยังเลยเจออยู่
อืม
บอกว่าไอ้เดียว
ตอน แล้วตอนนั้นเราตีไปกี่ตีไปกี่ที่อ่ะตอนนั้นเราตีไปกี่ที่อ่ะ
อ่ะ ดีกว่า
มาบอกว่าที่มาเร็วเลยคนเล็กแต่มึงไปบอก
ยัง ยังงูแล้วนี่ว่าดีไม่ไปนี่ว่าดีก็ใจเราหลักลงเลยปากวงน้ำหลักไปลงเลย
อืม
นู้นนั่นนั่นนู่นเลยคือนั่นเดียวเรา
เมื่อไปถึงก็ไม่ก็ไม่รับรู้เลยมา
ครับ
เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
เรา
อืม
บอกกันอ่ะ
จึงเราพวกเรา จะไปโอ้ยเราไปนาจะเห็นเรา
ตีตี คุณเบ้า
ครับ
มันจะ
นี่คนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์วันเดียว
หมากัดไก่บ้านเบื่อครับ
ตกใจฉันมามาก็ไปก่อนนึงมันว่า
แต่ว่า
มันว่าเออมันว่าตัวเดียวมันไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเอาป้ายเดี๋ยวพี่จะเอาป้ายติดไหม
มันว่ากลับกลับกลับ
เอาป้ายกลางหน่อยดีไหมนะเพราะว่า
ตรงนั้นไง บอกว่ากลับมันมาเรานี่มันไม่ได้ยืนตรงนั้นไงซึ่งมันไปกันนี่มาพวกกลางดึกไงโอ้ยเดี๋ยวนี้มาก็มาลาคนนี้
อืม
แต่อันนี้ทุบแล้วทุบแล้วเราไปเยียกแล้วเราไปเยียกแล้วมันไม่ตื่นกันมันไม่ออกกันมา
<laughs> อ่า
อะไรนะคะ
บังอยู่ไหมบังอยู่ไหม
มันไม่ออกกันมามันมันได้ยินน้อยแล้วเราไปเยียกกัน
อะไรนะคะ
บังอยู่ไหมบังอยู่ไหม
บังอยู่บังอยู่กะ มามาบอกก็จะบังมาแล้วเรื่องบันผือนะวันนั้นเราไปว่างป่าพงถึงกับก้าวกับพี่ดึกแล้วถึงอ่ะน้องดู
ครับ
น้อง
อืม
น้องน้องอองเช้าวันไปบอกนู่นเร็ว
เอามาน้ำเอามาข้างนอกหน่อยนะเอ่อ
ครับ ได้ครับ
ว่าจำใจมากใครแต่ว่าไม่ต้องทุบเลยบ้างมาทุบเจ้ามันเลย
แต่รู้ใช่ไหมว่ามันผิดกฎหมายรู้ใช่ไหม
รู้ได้ว่าเดี๋ยวว่า
ลูกอ่ะ
เออว่าแบบเขาไปที่ที่สถานีตำรวจก็ได้นะไปบอกสถานีตำรวจหรือไม่ก็ร้องมาทาง
แล้วว่าเรื่องแกนี่นะ
มูลนิธิต่างๆก็ได้
ตอนที่ว่ามามามาคบ
ทางเราจะลงมา คนไม่มีความรู้ในเรื่องของกฎหมายนี้เลยเนี่ยที่ศาลนะ
ครับ
เขาเขาไม่เข้าใจเรื่องกฎหมาย นะคะ
แล้วพรุ่งนี้พี่จะมาอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยวจะไป เนี่ยนะคะ การทำทารุณกรรมต่อสัตว์ด้วยการทำร้าย
ลง
จริงๆจริงๆน้องต้องทำหมันนะถ้าอย่างนี้อย่างเงี้ยพอน้องเขาได้สักประมาณเอ่อห้ากิโลมันจะได้ไม่เกิดปัญหาตรงแถวนั้นนะคะแล้วก็การล่ามสำคัญนะคะเพราะว่าเราต้องเรารู้แล้วมันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะเขาเลี้ยงไก่นะสัตว์เขาก็จะอาจจะกินไก่ชาวบ้านด้วยนะคะสองก็คือในภาวะที่แบบเขาแบบวัยรุ่นติดสัตว์เขาก็จะมีภาวะคึกคะนอง
ครับ
แล้วแถวนั้นมันมี
ครับ
แล้วน้องจดเบอร์ที่ไว้
ได้ครับ
พอได้สักประมาณห้าเดือนนะคะ เอามาเดี๋ยวพี่ทำหมันให้
ได้ครับ
เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงที่พี่ให้มา
ครับ
น้องต้องไปแขวนนะเพราะว่าประชาชนในนั้นจากที่ลงพื้นที่อ่ะประชาชนยังไม่รู้กฎหมาย
ได้ครับ ครับ
สองปีเลยนะปรับสี่หมื่นบาทนะแล้วแถมไม่พอถ้าเป็นเป็นสุนัขที่มีเจ้าของเนี่ย
ครับ ครับ
ก็